สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ไปต่อทะเบียนรถนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ นิสสันบิ๊กเอ็มคันนี้จาก สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับว่าวันนี้เรามาต่อทะเบียนกันราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนแรกที่ไปเนี่ยก็คือพอไปถึงปุ๊บเราก็ลืมเอาสมุดคู่มือไปนะครับดีว่าเรามีสำเนานะครับเรามีสำเนา สมุดคู่มืออยู่นะครับเราก็สามารถเอาสำเนาเนี่ยไปต่อทะเบียนได้นะครับเราก็ไปที่ตรอนะครับไปตรวจสภาพรถนะครับมันก็จะได้ตรงนี้มานะครับ รอบนี้นะครับตรอ ตรวจสภาพรถอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทสำหรับรถกระบะนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ สองร้อยบาทแล้วก็มีพรบนะครับพรบอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบแปดบาทนะครับ แล้วก็มีค่านี่นะครับอันนี้คือสติกเกอร์นะครับเอาไว้แปะ นะครับสติกเกอร์ใสนะครับเอาไว้แปะทะเบียนนะครับป้ายวงกลมนะครับอันนี้อีกสิบบาทนะครับ รวมทั้งหมดนะครับรวมเฉพาะที่ออกมาจากตรอนะครับมันก็จะมีตรวจสภาพรถแล้วก็พรบรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับอันนี้คือออกจากตรอแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ของ เบี้ยประกันภัยแต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าของ บริษัทนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ แต่ละบริษัทอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าเวลาที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถไปเบิกกับพรบกลางได้นะครับก็ ของรอบนี้ก็ ออกมาจากตรอนะครับ ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับแล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดนะครับยื่นไปที่ ขนส่งนะครับขนส่งเพื่อที่จะ ต่อภาษีนะครับ ภาษีก็เหมือนเดิมนะครับเท่าเดิมก็คืออยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทเท่าเดิมนะครับ สำหรับรถกระบะแค็บเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับถ้าเป็นสี่ประตูนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าอายุการใช้งานนะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าเราลืมเอาสมุดคู่มือไปเนี่ยเราก็สามารถใช้สำเนาต่อทะเบียนได้เหมือนกันนะครับเวลาที่ต่อทะเบียนเสร็จเขาก็จะสแตมป์มาให้นะครับว่าเสียภาษี ไม่ใช้คู่มือนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาสมุดไปนะครับสมุดคู่มือไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบนะครับรอบของปีนี้ใหม่ล่าสุดนะครับวันที่สิบห้านะครับ พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้คือวันหมดอายุนะครับ เราก็เพิ่งต่อนะครับวันนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สรุปยอดรวมทั้งหมดนะครับ ยอด ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ของตลอกับ ภาษีที่ขนส่งนะครับ รวมสองรายการนี้ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่ง เอ่อ สองพันเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ ตีว่า สองพันหนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับรถเก๋งนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ รถเก๋งก็อาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสี่ประตูนี้ก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่สำหรับรถกระบะนะครับ นิสสัน บิ๊กเอ็ม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าของเพื่อนๆราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ฟังบ้างนะครับ สวัสดีครับ